สวัสดียามเย็นครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ เย็นนี้เลิกงานแล้วมาสังเกตดู เห็นมดมันไต่ๆอยู่ที่ต้นส้มโอ พอมาดูใกล้ๆ จึงพบว่ามีเพลี้ยครับผม เพลี้ยมาเกาะที่ใบ จะต้องจัดการเอาบิวเวอเรียเมทาไลเซียมมาฉีดแล้วครับ ก็เริ่มมีเพลี้ยเข้ามาเกาะ หลังจากที่ห่างหายการฉีดบิวเวอเรียเมทาไลเซียมไปนานแล้วครับ นานหลายเดือนแล้ว ไม่ได้ฉีด ต้องจัดการแล้วครับผม การฉีดก็สามารถฉีดร่วมกันกับธาตุอาหารทางใบได้ครับผม ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันครับ วันนี้มาถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ วิธีการสังเกตว่าต้นไม้ที่เราปลูกมีอะไรผิดปกติไหม เราก็ง่ายที่สุดเราดูที่มีมดมาตอมมาไต่อยู่ตามต้นตามใบไม้นี่แหละครับ พอมาดูใกล้ๆ เราอาจจะเห็นว่าเป็นตัวหนอน หนอนกินใบ หรืออาจจะเป็นเพลี้ย ถ้าเป็นตัวหนอนเราก็ใช้เชื้อ BT ครับผม ถ้าเป็นตัวเพลี้ยเราก็ใช้เมทาไลเซียมครับ เอามาจัดการถ้าพวกเพลี้ยพวกแมลง วันนี้มาแบ่งปันเท่านี้ครับ เดี๋ยววันไหนมาฉีดเดี๋ยวจะจัดการถ่ายคลิปลงวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมอีกทีหนึ่งครับ คาดว่าน่าจะเป็นวันเย็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จะถึงนี้แหละครับ วันนี้มาแบ่งปันเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ